เสื่อมไปตามอายุสังขาร แล้วมันก็ตายครูบาอาจารย์ว่ามันตายตลอด ตายจากเด็กเล็กกลายเป็นเด็กโต ตายจากเด็กโตกลายเป็น เด็กหนุ่มสาว ตายจากเด็กหนุ่มสาวกลายเป็น วัยกลางคน ตายจากวัยกลางคนก็มาเป็นคนแก่ ตายจากคนแก่ก็เข้าเตาเผา ก็อยู่งี้แหละ ตายดิบก็ตายสุก ก็ตายตลอดว่างี้นะ ก็ใช่ถ้าพิจารณาตามธรรมที่ครูบาอาจารย์สอนนี่ก็ใช่ ตายตลอดตายตลอดเพราะชีวิตมันก็เทียนไข พอจุดเทียนปั๊บแล้วมันก็ต้องไหม้ไปถึงที่สุด เกิดแล้วก็ต้องตายถึงที่สุด ไม่มีอะไรดีขึ้นมา นั่นพระพุทธเจ้าบอกขึ้นก็เพื่อสอนให้สัตว์โลกรู้จักคำว่าลืมตา อย่าพากันหลับหูหลับตามันไม่ถูก ลืมตาดูบ้างว่าสีสันของโลกเป็นยังไง ลืมตาดูบ้างว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร ไม่ใช่ว่า หลับหูหลับตาโดยถ่ายเดียว เป็นคนหูหนวกตาบอด พระเจ้าบอกขึ้นก็คือ ให้มนุษย์ และสัตว์โลกรวมถึงพวกเทพบุตรเทพธิดา พระพรหมโลกเขาเรียกว่ามีหูมีตาบ้าง แต่ว่าเราจะเข้าใจไหมในธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน บางคนว่าโอ้เข้าใจยากมันละเอียดมันก็ไม่ได้ละเอียด ถ้าดูแล้วมันก็ทั้งหยาบด้วยทั้งละเอียดด้วยใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าละเอียดเลย ก็ศีล ทานของละเอียด ทานละเอียดก็มีใช่ไหมทาน ทานหยาบก็มี ไม่ใช่ว่าจะละเอียดหมดทานแบบหยาบก็มี ทานแบบละเอียดก็มี ศีลแบบหยาบก็มี ศีลแบบละเอียดก็มี ภาวนาแบบหยาบก็มี สมาธิแบบหยาบภาวนาแบบหยาบแล้วก็ภาวนาแบบละเอียดก็มี ตัวละเอียดไม่ได้ส่งผลรู้แต่ภายใน ตัวหยาบก็ส่งผลรู้ภายนอกด้วยคนอื่นเห็นด้วย ทานคนอื่นเห็น นี่ทานหยาบ คนอื่นเห็นเห็นว่าไปทานทานให้คนทานให้สัตว์ ช่วยเหลือคนทานนี่ทานให้กับ แม่ชีป้าขาวสมณเพศพระภิกษุสามเณร ทานก็เห็นอากัปกิริยาภายนอก แต่ทานภายในไม่มีใครเห็น ทานแบบไหนทานภายใน ถ้าจะพูดถึงว่าอภัยทานมันก็เป็นเพียงหยาบ ทานภายในตัวนั้นไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ คือรู้ได้เฉพาะตนว่าทานได้ไหม เวลาทานทานภายในมันทานได้ไหมหรือว่าอากัปกิริยาเพียงภายนอก ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอภัยทานก็ทานธรรมดานี่ลูกนี่แต่ว่าทานภายทานภายนอกนี่เห็นชัด แต่ทานภายในทานภายในใจของเธอทานด้วยไหม นั่น การรักษาศีลศีลห้าศีลแปด รักษาการภายนอก เล่นละครไหมภายในพวกเธอรักษาศีลไหม ใจของเธอรักษาศีลด้วยไหม หรือจะรักษาศีลเพียงภายนอกนั่น นี่คือหยาบและละเอียด ภาวนาก็เหมือนกันเดินจงกรมเดินกลับไปกลับมา ใจเธอภาวนาด้วยไหม ถ้าใจเธอภาวนาด้วยก็ดีแต่ส่วนมากใจมันไม่ไม่ภาวนาด้วยดี นั่นก็เรียกว่าการทำสมาธิการภาวนาแบบหยาบและละเอียด เห็นเดินจงกรมเห็นนั่งภาวนา เห็นสวดมนต์ไหว้พระใจมัน เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระด้วยไหม พระหังสัมมาสัมพุทโธภควาสวดมนต์ไหว้พระใจมันอยู่ไหน นั่น มีทั้งหยาบและทั้งละเอียด แต่ถ้ามันถึงใจตรงนั้น มันก็จะพร้อมด้วยทานด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่น รักษาศีลด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภาวนาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ มันจะพร้อมหมดนะลูกนะถ้ามัน สมบูรณ์ด้วยกายวาจาใจ แต่ส่วนมากจะไม่เป็นดีใช่ไหมนะก็มีอาการภายนอก ไหว้พระรับศีลเมายำเปอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ปากไหว้พระรับศีลแต่ว่าตามองหาที่จะฉกลักขโมย ทานกันแต่ว่าทานเราทาน แต่ว่าใจตอนนั้น เพียรพยายามที่จะว่าเราจะได้คืนสิ่งไหนบ้าง ทานแค่นี้เราจะได้คืนตัวเนี้ย ทานข้าวปั้นหนึ่ง มันจะสิ่งที่เราได้คืนล่ะ เต็มตะกร้าเต็มกระบุงไหม ตัวโน่นใจไปโน่นนะใจไม่ยอมทานด้วยนี่ ภาวนาก็เดินจงกรมเอานั่งภาวนาเอา สวดมนต์ไหว้พระใจมันไปด้วยที่ใจมันไม่ไปด้วยที่ เดินเฉพาะกายที่ใช่ไหมใจมันไปนู่น มันอยู่ที่ไหนไม่ทราบ ไปลักฉกขโมยหรือว่าไปขึ้นบ้านผิดลูกผิดเมียเขา หรือว่าเตรียมพูดปดมดเท็จเตรียมไปทำปาณาติบาตใจมันไปนู่น นั่นก็เรียกว่ามีทั้งหยาบทั้งละเอียด สวดมนต์ไหว้พระก็สวดไป สวดไปไปปากก็เอาเคยวาจาแต่ว่าใจไม่รู้ไปไหน สักพักก็ลืมแล้วไปไหนแล้วใจนั่น นั่นลูกนั่นก็คือมันไม่รวมกัน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจตัวนี้มันไม่ส่งผลพร้อม จึงไม่ได้ไม่ไม่ได้ อานิสงส์ที่มากเท่ากับรวมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กายวาจาใจมันสมบูรณ์รวมกันแล้วมันก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากเพิ่มพูนพอกพูน นี่ก็เลยเป็นอากัปกิริยา บวชล้านพรรษาก็ตามมันไม่มีประโยชน์ เพราะอาศัยอากัปกิริยาคำว่าบรรพชาอุปสมบท ด้วยผ้าเหลืองโกนหัว แต่ว่าใจมันไม่ยอมบวชด้วยนี่ที่ลูกนั่นน่ะให้จะไปกราบใคร บางคนเป็นอ้อบางคนไม่ได้บวช ไม่ได้บรรพชา อุปสมบทแต่ว่าบวชใหญ่ รู้บุญรู้บาป รู้ สิ่งไหนควรไม่ควร ประพฤติปฏิบัติตน เป็นมนุษย์สมบูรณ์ เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมสมบูรณ์ เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่กล้ากระทำชั่ว เจ้านี้บวชบวชใจแต่ว่า กายไม่ได้บวช ที่ว่าเป็นสมมุติแห่งว่าสมณะ เป็นพระเหมือนที่พวกเราเห็น ผู้นี้เลิศกว่าภิกษุที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ของปลอมตัวนี้มีมาก นั้นเวลาที่กลุ่มนี้เขาลวงโลกเขาจึงมีบาปมาก หนักที่สุดสหัสกัน เพราะว่าเขาบวชเพียงกาย เพื่อลวงโลกแต่ว่าใจเขาไม่ยอมบรรพชาอุปสมบทด้วย ถ้าใจมันบรรพชาอุปสมบททุกอย่างก็จบทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจและการบวชคือการบรรพชา ด้วยอากัปกิริยาแห่งผ้าเหลือง โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง พร้อมไปหมดตัวนี้คือสมบูรณ์ด้วยการ บรรพชาอุปสมบทด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ มันก็ยากนะลูกนี่เพียงพูดให้ฟัง ถ้าใจมันบวชด้วย มันก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้ากายไม่บวชใจบวชนี่ก็เลิศนี่ก็ประเสริฐ แต่ว่าถ้ากายมันบวชใจมันไม่ยอมบวชนี่เลวที่สุด สัตว์เดรัจฉานยังดีกว่า พวกนี้ถือว่า เขาไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสใดๆเลยในบุญในบาป หาอยู่หากินไป การอยู่ หาอยู่หากินแบบไหนที่จะ ร่ำรวยมีเงินมีทองหรืออยู่สบาย ทีนี้พุทธศาสนาโดดเด่น ที่ว่า ในประเทศไทยนี่เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลวงโลกได้อย่างสบาย คนคนกราบคนไหว้ อยู่อย่างสบาย ตัวนี้ลูกนี่เมื่ออยู่อย่างสบาย โอ้เข้าท่าตัวนี้ลวงโลกได้ได้ดีหาเงินได้คล่อง ก็ อยู่ในเพศนี้ โดยที่บวชกาย แต่ว่าใจไม่ยอมบวชไม่ยอมบรรพชา นี่ ตัวนี้อันตรายที่สุด ทำให้ศาสนา พุทธที่เลิศที่ประเสริฐ เสื่อมไปเสื่อมไปเพราะว่าผู้ไม่รู้ ก็มีอีกส่วนหนึ่งผู้รู้ ผู้นี้ตำหนิติเตียน ผู้ไม่รู้ก็ถือว่าเลิศพระประเสริฐบวชได้ แต่ผู้รู้ ผู้นี้ที่ลูกเนี่ยมันรับไม่ได้ทนได้ยาก ผู้ที่ไม่รู้ก็ส่งเสริม ว่าดี ผู้นี้บวชได้สามารถที่จะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรือง ดีกว่าเราเพราะเราไม่ได้บวช เป็นความคิดที่ผิด ปัจจุบัน กับอดีตแตกต่างกันมาก ในความรู้สึกนึกคิดเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่สัตว์โลกยังพอมีบุญบ้าง แต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่เมืองพระนิพพานสัตว์โลก มีบุญน้อยนิด เพราะว่าหมดยุคหมดสมัย ในผู้มีบุญอุบัติขึ้น